จบแล้วนะเขมรอดมาเติมน้ำมันฝั่งไทย หลังกองกำลังบูรพาสั่งห้ามรถจักรยานยนต์รถเข็นเขมรเข้าไทยเพื่อแอบไปเติมน้ำมันพร้อมรอคำสั่งแม่ทัพภาคที่สองปิดด่านทุกด่านตามแนวชายแดนไทยเขมร โดยงานนี้เองก็ทำเอาเขมรมีกระอักกันทั่วแผ่นดินหลังจากมีคำสั่งจากนายกฮุนมาเนตที่หวังมาแก้เกมด้วยการตัดขาดการซื้อน้ำมันและก๊าซจากไทยและซื้อจากที่อื่นแทนเพื่อหวังกดดันไทยแต่สุดท้ายก็เจอจังหวะนรกเพราะสั่งงดซื้อน้ำมันจากไทยไม่ทันไรทั่วโลกก็สะเทือนพร้อมกันจากการปิดช่องแคบฮอร์มุซที่เป็นเส้นทางหลักในการขนส่งน้ำมันของโลกทำให้ราคาน้ำมันเตรียมพุ่งทะยานทำเขมรที่เตรียมซื้อจากแหล่งอื่นต้องเช็ดน้ำตาอันสุดแสนเจ็บปวดแต่เรื่องนี้เองนะครับก็ต้องยอมรับว่าผู้ที่ได้รับผลกระทบจากคำสั่งของฮุนเองไม่ใช่ไทยหรือปตท.ของไทยที่เขมรหวังเอาไว้แต่กลับเป็นชาวเขมรเองโดยเฉพาะที่ชายแดนนะครับที่ตอนนี้สุดจะโกลาหลเพราะได้พบเห็นรถทะเบียนเขมรกำลังแห่เติมน้ำมันและแก๊สฝั่งไทยคาดเป็นเพราะราคาที่ถูกกว่าและน้ำมันที่เขมรก็เริ่มขาดแคลนหลังงดซื้อจากไทยเพียงไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงและต่อกับเรื่องนี้เองก็เลยได้ทำให้ฝั่งไทยต้องยกระดับตอบโต้ต่อมาตรการของเขมรที่ประกาศงดรับน้ำมันและก๊าซจากไทยโดยทางด้านกองกำลังบูรพาได้กำหนดมาตรการควบคุมพื้นที่เพิ่มเติมเพื่อรักษาความปลอดภัยสูงสุดบริเวณพื้นที่ชายแดนและการป้องกันลักลอบกระทำผิดกฎหมายต่างๆโดยได้รับคำสั่งสกัดกั้นเต็มรูปแบบห้ามให้รถเข็นคนเดินตั้งแต่สองล้อขึ้นไปรถจักรยานยนต์ที่ติดแผ่นป้ายทะเบียนราชอาณาจักรกัมพูชาและรถจักรยานยนต์ดัดแปลงทุกประเภทของเขมรเข้ามาในราชอาณาจักรไทยบริเวณจุดผ่านแดนถาวรบ้านคลองลึกจุดผ่านแดนถาวรสะพานมิตรภาพไทยเขมรบ้านหนองเอียนสตึงบทจุดผ่านแดนถาวรบ้านเขาดินจุดผ่อนปลนการค้าบ้านตาพยาและจุดผ่อนปลนการค้าบ้านหนองปลือโดยให้หน่วยที่รับผิดชอบบังคับใช้มาตรการดังกล่าวตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน เวลา ห้านาฬิกาเป็นต้นไปจนกว่ากองกำลังกำลังบูรพาจะเปลี่ยนแปลงโดยหลังประตูด่านฝั่งเขมรเปิดออกเจ้าหน้าที่ไทยก็ได้หยุดยานพาหนะที่พยายามจะข้ามแดนไว้ทันทีท่ามกลางความมึนงงของแรงงานเขมรหลายรายด้านเจ้าหน้าที่ฝั่งเขมรได้เข้ามาเจรจาโดยอ้างว่าไม่ทราบล่วงหน้าว่าฝั่งไทยจะบังคับใช้มาตรการเข้มข้นถึงขั้นนี้ขณะที่แรงงานบางคนแสดงความไม่พอใจอย่างชัดเจนโดยระบุว่าจำเป็นต้องนำรถเข้ามาดำเนินการด้านเอกสารกับศุลกากรมิฉะนั้นจะเสียค่าปรับซึ่งเหตุการณ์นี้ทำให้ประชาชนเขมรที่ใช้รถจักรยานยนต์กว่า หนึ่งพัน คันต่างเดือดร้อนกันทั่วหน้าอย่างไรก็ดีการเจรจาระดับหน่วยปฏิบัติการระหว่างไทยเขมรยังดำเนินไปด้วยดีโดยทั้งสองฝ่ายจับมือกันย้ำจุดยืนให้ประชาชนเขมรเข้าใจตรงกันว่ารถจักรยานยนต์รถพ่วงข้างและรถเข็นนั้นข้ามแดนไม่ได้แต่สามารถจอดไว้ฝั่งเขมรและเดินข้ามผ่านช่องคนเดินเข้าสู่ฝั่งไทยได้ตามปกติในสถานการณ์ในช่วงสายเริ่มคลี่คลายแต่ยังคงอยู่ภายใต้สายตาและมาตรการควบคุมเข้มข้นของเจ้าหน้าที่ทั้งสองประเทศโดยยังไม่มีการประกาศผ่อนปรนหรือกำหนดระยะเวลาของมาตรการนี้แต่อย่างใด และนอกจากนี้เองนะครับมาล่าสุดทางด้านด่านช่องจอมก็ยังมีการสกัดชาวเขมรประมาณ สองถึงสาม คนกำลังนำเกลือที่ซื้อจากประเทศไทยเพื่อหวังข้ามไปเขมรแต่ทว่าเจอเจ้าหน้าที่ไทยจับได้จึงได้ทำกักสินค้าไว้ห้ามไม่ให้ข้ามฝั่งเนื่องจากเป็นสินค้ายุทธภัณฑ์ห้ามไม่ให้นำออกเด็ดขาดโดยก็เรียกว่าเขมรทั้งขาดน้ำมันไม่พอยังจะมาขาดเกลือแดกอีกโอ้เขมรจะกินอะไรละทีนี้ซึ่งต่อกับสถานการณ์ความตึงเครียดนี้เองก็ทำให้ด้านแม่ทัพภาคที่สองออกมายืนยันความพร้อมเพื่อยกระดับมั่นคงโดยจะปิดด่านตลอดแนวไทยเขมรแน่นอนเพื่อพิทักษ์ชายแดนปกป้องประชาชนโดยพลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่สองกล่าวภายหลังการประชุมหน่วยขึ้นตรงกองทัพบกโดยมีพลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ผู้บัญชาการทหารบกเป็นประธานการประชุมว่าสำหรับเรื่องชายแดนไทยกัมพูชาผู้บัญชาการทหารบกท่านเชื่อมั่นกองทัพภาคที่สองในการทำหน้าที่อยู่แล้วโดยผู้บัญชาการทหารบกได้เน้นย้ำในเรื่องความรักความสามัคคีมุ่งมั่นในการทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดและดูแลประชาชนตามแนวชายแดนให้ดีที่สุดโดยเมื่อถามว่าได้ทำความเข้าใจกับประชาชนที่ไปทำกิจกรรมหรือทำสัญลักษณ์แสดงความรักชาติในพื้นที่หรือไม่เพราะอาจจะเกิดเหตุการณ์เผชิญหน้ากับประชาชนชาวเขมรโดยพลโทบุญสินก็ระบุว่าเรื่องนี้เราได้ชี้แจงมาโดยตลอดการอนุญาตให้ประชาชนได้ขึ้นไปในพื้นที่ต่างๆเป็นไปตามห้วงเวลาและจะประสานแจ้งให้อีกฝั่งรับทราบเช่นกันและเมื่อถามว่ากรณีฝั่งเขมรได้เพิ่มกำลังและอาวุธหนักเข้าพื้นที่เพิ่มเติมขึ้นนั้นแม่ทัพภาคที่สองก็ยืนยันว่าไม่มีปัญหาเรื่องการทหารถือเป็นการชิงความได้เปรียบซึ่งเราพร้อมอยู่แล้วที่จะดูแลสถานการณ์ตามแนวชายแดนและยืนยันว่าไม่มีความประสงค์ที่จะปะทะกันด้วยอาวุธแต่เป็นเรื่องของยุทธวิธีทางฝั่งเขมรส่วนที่วันนี้นายกรัฐมนตรีได้เรียกประชุมหน่วยงานความมั่นคงอาจมีการยกระดับมาตรการตามแนวชายแดนไทยเขมรเพิ่มเติมหรือไม่แม่ทัพภาคที่สองก็ยังได้กล่าวว่าคงต้องรอให้ได้ข้อยุติจากนายกก่อนซึ่งขณะนี้ยังไม่รู้ว่าจะออกมาในทิศทางใดส่วนมีความเป็นไปได้มากน้อยเพียงใดในอนาคตว่าอาจต้องปิดด่านชายแดนไทยเขมรตลอดนั้นก็ดูไปตามสถานการณ์หากมีการต่อสู้หรือเกิดความไม่เข้าใจกันก็มีโอกาสนะและเมื่อถามย้ำว่าคือการปิดด่านตลอดแนวใช่หรือไม่ด้านพลโทบุญสินกล่าวว่าเราจะเพิ่มการควบคุมแล้วจะบังคับใช้มาตรการที่เข้มงวดมากขึ้นซึ่งเป็นไปได้หมดขึ้นอยู่กับสถานการณ์ณห้วงเวลานั้นแต่จะพยายามพูดคุยเพื่อให้สถานการณ์เข้าสู่สภาวะปกติโดยเร็วและมองว่าทางรัฐบาลคงมีช่องทางหรือแนวทางในการพูดคุยกับทางเขมรแต่ยืนยันว่าต้องมีมาตรการแต่จากการประเมินสถานการณ์มีความเป็นไปได้ในอนาคตจะมีการปิดด่านไทยเขมรตลอดแนวอย่างไรก็ตามทุกอย่างต้องประเมินตามสถานการณ์วันต่อวันเพราะหากเกิดการปะทะหรือเกิดความไม่เข้าใจกันก็มีโอกาสที่จะปิดชายแดนไทยเขมรตลอดแนวซึ่งรอดูวันนี้อีกครั้งในระดับผู้บริหารของเรา ส่วนที่เขมรไม่ซื้อน้ำมันและก๊าซจากฝั่งไทยนั้นแม่ทัพภาคที่สองกล่าวว่าถือเป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่ที่อยู่ประจำด่านจะต้องควบคุมการเข้าออกที่ผิดกฎหมายเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงที่จะต้องคัดกรองแต่ทั้งนี้พร้อมจะอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนชาวเขมรหากเข้ามาเติมน้ำมันเพื่อใช้ในชีวิตประจำวันตามหลักสิทธิมนุษยชนซึ่งเราให้ความสำคัญในเรื่องนี้ทั้งคนป่วยเด็กนักเรียนรวมถึงการซื้อของอุปโภคบริโภคแต่หากเป็นการซื้อเพื่อการค้าในจำนวนปริมาณมากก็เป็นหน้าที่ที่เกี่ยวข้องในแต่ละด่านขณะเดียวกันในวันนี้จะลงพื้นที่ปราสาทตาเมือนธมจังหวัดสุรินทร์กับผู้บัญชาการทหารบกเพื่อให้กำลังใจกำลังพลที่ปฏิบัติงานในพื้นที่ด้วยโดยพลโทบุญสินกล่าวอีกว่าอยากฝากถึงคนไทยทุกหมู่เหล่าที่อาศัยอยู่ใต้ร่มพระบรมโพธิสมภารให้มีความรักความสามัคคีของคนในชาติรวมกันเป็นหนึ่งเดียวในภาวะที่ประเทศวิกฤตเช่นนี้ส่วนทหารจะอยู่เคียงข้างพี่น้องประชาชนขอให้มั่นใจว่าชายแดนไทยเราจะมั่นคงปลอดภัยแน่นอนครับ ยังไงก็ฝากทุกคนโปรดกดติดตามช่องพวกเราด้วยถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กันด้วยเพื่อติดตามข่าวสารกระแสดราม่าทั่วบ้านทั่วเมืองนะครับและเจอกันในคลิปหน้าเล่าไปเรื่อย Daily Drama
ថាបងប្អូនលើច្រកគេបិទហើយម៉ោងបួនគេបិទហ្មងហើយខ្មែរយើងនៅច្រកច្រក។